จะลองเอาสามล้อมาขี่กันนะฮะนี่ ลองให้ดูนะฮะคันละห้าพันบาท นี่นะฮะ สามล้อหน้าอยู่ข้างหน้านะฮะมีล้ออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจะลองขี่ไปเลยนะฮะ เนี่ยฝน ฝนซาแล้วได้อยู่นะฮะมีที่เอาเบาะขึ้นด้วยนะฮะเอาเบาะขึ้นได้แต่ผมไม่เป็นไรไม่เอาขึ้น นี่ฮะ ไปเร็วๆเลยนะฮะ ไปลองดู โอ้โหเจ๋งเจ๋ง อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงลงน้ำ <laughs> ลงน้ำ <laughs> เดี๋ยวกัน เออยังขี่ไม่แข็งเอาใหม่เอาใหม่ ใหม่นะเอาใหม่ ยังไม่ถนัดนะฮะเดี๋ยวลองใหม่นะ นี่นะฮะ เออยังเลี้ยวไม่ถนัดเมื่อกี้ พาลงนี่ โอ้โอเคนะฮะ นี่เลี้ยวไปทางนี้ อุ้ยอุ้ยโอเคเลยนะ ไม่ยากนะฮะไม่ยาก เดี๋ยวเดี๋ยว ขาลงขาลง <laughs> โอเคเลยนะ นี่นะฮะ ต้องขับสองมือนะ เดี๋ยวไม่ทัน ดูนะฮะ อืม ก็โอเคนะเอ้ยได้ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลอง เออ มันจะ ไม่ค่อยชินนะฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวลองกล้อง ตั้งกล้องไว้งี้ นี่ฮะ อ่าอย่างนี้ก็โอเคนะโอเคเลย นะฮะ อันนี้ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะฮะ โอเคเลยนะ ตอนขับชินแล้วนะเลี้ยวสบายเลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเบรกเนี้ย โอเคนะฮะ โอ้ขับได้สบายเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองขับไปทางนู้น ลองดูมุมไกลๆนะฮะ โอ้ยไหลไหลไหล เดี๋ยวจะลองมุมไกลๆทางนู้นนะ ขับไกลๆเลย มาจากไกลๆนะฮะ ตอนเลี้ยวมันดี ถือว่าขับได้ง่ายเลยทีเดียวนะฮะไม่ยากนะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะฮะใครสนใจนะนี่เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ที่สะพานใหม่นะฮะ ซอยหกสิบเก้าทับหกนะฮะเดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้นะฮะ ใครสนใจ ก็ มาขอลองขี่ได้เลยนะฮะเหมือนผมเนี่ยนะ ตรงเนี้ยนะฮะในซอยเนี่ยขี่ได้หมดนะวันนี้ฝนตก ขี่ได้หมดนะฮะได้หมดทุกคันเลยนะฮะมาลองได้หมดทุกคันเลย แต่ว่าคันนี้คือสามล้อหน้านะฮะสองล้ออยู่ข้างหน้า มีเพื่อนๆสมาชิกถามมานะฮะ ผมก็เพิ่งได้ขับครั้งแรกนะฮะ ครั้งนี้แหละนิ่มดีนะฮะ นิ่มๆสบายๆดี เนาะ เนี่ยมีอีกหลายคันเลยนะฮะสนใจมาดูได้เลยนะฮะ ลองขี่กันได้เลย ถ้าเกิดขายดีเดี๋ยวแกสั่งมาเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวสองล้อหน้าขายดีลุงสั่งมาเรื่อยๆเลยนะ ฮะ
ครับ
อ่านี่บอกสมาชิกเลยเนี่ยตอนนี้มีอยู่สองคันถ้าขายออกไปหมดเดี๋ยวลุงสั่งเข้ามาอีกนะ
มาอีกครับ
อ่าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวผมจะลงลงให้สมาชิกดูนะ
ครับผม
สองล้อข้างหน้าเนี่ยนะถ้าขายดีลุงต้องสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วก็สมาชิกโทรมาถามลุงได้เลยนะฮะถ้าเกิดหมดแล้วจะให้ลุงสั่งให้ก็ได้เนาะสั่งได้เรื่อยๆใช่ไหมลุง
ได้ครับ
สองล้อหน้าเนี่ยนะขี่สนุกดีนะเมื่อกี้เบาดีอะขี่นิ่มดีโอเคเลยนะอืมนี่นี่ฮะต่อกระโหลกนะตอนนี้สามสามล้อเนี่ยลุงทำก่อนแต่ทำไมมันขี่แล้วมันเบานิ่มอย่างเงี้ยเลี้ยวลื่นเลย
ทำเสร็จแล้วนี่
ทำทำทำก่อนเลยด้วยใช่ไหมฮะสั่งกันเยอะๆเลยนะฮะสั่งกันเยอะๆเดี๋ยวลุงเขาสั่งมาให้เลยไม่ต้องห่วงเขียวๆเนี่ยนะฮะใครอยากได้นะฮะสั่งมาทางนี้ได้เลยนะฮะสองล้อหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าหมดแล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลุงจะสั่งมาให้อีกขอให้อยากได้นะฮะสั่งมาเรื่อยๆนะติดต่อมาได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวหมดนะฮะหมดแล้วสั่งได้ไม่เป็นไรอยู่ที่ออเดอร์นะฮะเดี๋ยวออเดอร์มาให้